คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับมาเจอกับผมอีกแล้วนะมิสเตอร์ไดมอนด์นั่นเองนะครับวันนี้เรามาในหน้าของ JOKER นะครับกับเกม ฮอรัสอาย ในตำนานนั่นเองนะครับนะมากันที่เครดิตวันนี้ สองหมื่น บาทนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เป็นเกมที่น่าเล่นนะครับ ฮอรัสอาย เพราะว่านี่ครับวันนี้ผมจะมาเจาะจงที่เกมนี้เลยครับ Fast Play Future นั่นเองนะครับไม่ซื้อ free spin ด้วยใส่ Fast Play กันไปเลยนะครับนะลองดูซิว่าจะเป็นยังไงครับกับเครดิตที่ สองหมื่น บาทใส่ bet ไปที่สองร้อยบาทนะครับตั้งไว้ที่สามสิบห้าหมุนนะครับไปกันเลยครับผมรวดเร็วทันใจก็เป็นเกมที่ว่าเราไม่ต้องไปกดเองเลยนะครับก็คือกด run ไปเลยให้มันเป็นอัตโนมัติไปครับถ้ามันเข้ารายรางวัลนะครับมันจะขึ้น ข้างตรง win ให้เราเห็นเลยนะครับว่ารายรางวัลเราเข้ามาเท่าไหร่ครับตอนนี้ครับผ่านไปยี่สิบหกหมุนเข้ามาหกร้อยบาทนะครับ สามสิบสองหมุนเข้ามาเจ็ดร้อยบาทอุ้ยสามสิบห้าหมุนสุดท้ายเข้าไป สี่หมื่นเจ็ดพัน เจ็ดร้อยบาทโอ้ย กะว่าไม้นี้กะว่าตายแน่ๆนะครับโอ้โห เข้ามา สี่หมื่นเจ็ดร้อย บาท โอ้โห Fast Play Future ครับเอาเรื่องครับเอาเรื่องครับอือหือจากเครดิตเริ่มต้น สองหมื่น บาทตอนนี้มาที่ ห้าหมื่นสามพัน แล้วโอ้โห ไปกันต่อดูซิว่าจะเป็นอย่างไรครับจะเป็นของจริงไหมครับลดไม้ลงมาครับจากสามสิบห้าครับผมจะลดลงมาเหลือ ยี่สิบห้าครั้งครับกับ bet เท่าเดิมครับสองร้อยบาทครับไปกันครับ โอ้โหถือว่านี่ก็ถือว่าได้เยอะแล้วนะครับถ้าใครจะเลิกนี่เลิกได้เลยนะครับมานี่ครับโอ้โหดอกนี้ได้มา หมื่นสามพันแปดร้อย ครับ โอ้ หมื่นสามพันแปดร้อย และก็จบหายไปเลยนะครับนี่ฮะมันจะบอกว่าเกมที่ยี่สิบห้านะครับนี่ครับ total นะครับ เนี่ย ยี่สิบห้าหมุนนะครับใช้ตังไป ห้าพัน บาทเราได้มา หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทกำไรอีกแล้วโอ้โหตอนนี้ขึ้นไป หกหมื่นสองพัน แล้วครับ โอ้โห Fast Play Future เอาเรื่องครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ ต่อกันเลยดีไหมฮะลดลงมาครับเหลือสิบห้าหมุนครับนะครับสิบห้าหมุน bet เดิมนะครับ bet สองร้อยครับ สิบห้าหมุน bet สองร้อยครับลองดูซิว่าจะเป็นอย่างไรครับได้มาแปดร้อยแล้วนะครับได้มา หนึ่งพันสามร้อย ตอนนี้ขึ้นมา หนึ่งพันสามร้อย ขึ้นมา สามพันเก้าร้อย โอ้ได้กำไรอย่างนี้เพราะว่าสิบห้าเกมนะครับคูณยี่สิบเอ้ยคูณสองร้อยก็ สามพัน นะครับได้มา สามพันเก้าร้อย ได้กำไรมาเก้าร้อยก็ยังกำไรอีกนะครับ โอ้แฮตทริกกันไปเลยครับวันนี้นะสำหรับฮอรัสอายนะครับ โอ้โห มากันอีกสิบหมุน ดีไหมฮะ โอ้โห เอาแบบว่าซื้อ free spin ดีกว่าครับ ซื้อ free spin กัน bet สองร้อยบาทนะครับ bet เอา bet ต่ำๆหน่อยแล้วกันนะครับ bet ที่ หกสิบบาทครับ ซื้อไปครับผมอืมหกสิบบาทซื้อ free spin ก็ไม่ใช่เงินน้อยๆนะครับอืมซื้อไปครับมาดอกแรกได้มาก่อนเลยนะครับในการเข้าโบนัส เข้ามาสามดอกนี้ได้มาก่อนหนึ่งร้อยยี่สิบครับเข้าไปดูสิครับนะครับ Fast Play Feature ได้มาดีแล้วนะครับลองมาดูซิว่า เอ่อซื้อ free spin จะเป็นอย่างไรครับดวงตาจะเข้ามากน้อยแค่ไหนครับฮอรัสอายครับโอ้โหครับมาครับดอกนี้ ยังได้อยู่ร้อยห้าสิบนะครับ หวังว่าดวงตาจะมานะครับในหก free spin ที่เหลือครับ ยังครับยังไม่มาครับยังไม่มาครับ โอ้มาแล้วครับเปลี่ยนเป็นอะไรครับดอกนี้เปลี่ยนจากสิบเป็นไม้กวาดครับขึ้นไปครับดอกนี้มา โอ้โหครับ bet หกสิบบาทครับจะได้เท่าไรครับ โอ้โหครับ bet หกสิบครับใส่เข้าไปครับไม้กวาดมานะครับ เหลือ free spin อีกสี่ครั้งได้มา สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทแล้วครับ โอเคครับก็ถือว่าเท่าทุนแล้วตอนนี้มาอีกครับดวงตาเข้ามาให้อีกแล้วครับดวงที่สองเปลี่ยนเป็นหมามาอย่างนี้ก็สี่ช่องกันไปครับ โอ้โหว้าวๆครับอืมได้ได้มากกว่า ไม้กวาดแน่นอนครับหมาครับโอ้โหใส่กันมาอีกแล้วครับ ดอกนี้ โอ้โห ไม่ธรรมดาพอรัดอายในช่วงเวลานี้ครับมาครับมาอีกโอ้แฮตทริกอีกแล้วครับแฮตทริกในส่วนของ Fast Play ไม่เท่าไหร่ครับมาแฮตทริก ดวงตาในโหมดการซื้อ free spin อีกโอ้โห ตอนนี้ขึ้นไป หกพันสี่ร้อย แล้วครับยังไม่พอครับส่งท้ายกันมาครับได้ไหมฮะ ได้ไหมครับ ไม่ได้ครับเพราะช่องแรกไม่มีนะครับอืมช่องแรกไม่มีก็อดไปครับ รวมไปที่ หกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทครับการซื้อ free spin นี้ โอ้โหไม่ธรรมดาครับทั้ง Fast Play Feature นะครับแล้วก็การซื้อ free spin นะครับจากเครดิตเริ่มต้นนะครับ สองหมื่น บาทตอนนี้ขึ้นไป หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสิบหก บาทนะครับถือว่าดีทุกอย่างเลยครับวันนี้ครับยกเว้นการปั่นแบบ manual นั่นเองซึ่งผมยังไม่ได้เข้าไปแล้วก็คงจะคิดว่าจะไม่เข้าแล้วฮะ คงเอาไว้เท่านี้แหละนะครับก็คงฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับมิสเตอร์ไดมอนด์อย่างผมก็คงต้องไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับนะทุกอย่างก็มีร้ายมีเสียมีด้านดีก็ต้องมีด้านไม่ดีนะครับก็ฝากความพิจารณาด้วยนะครับอยู่ในวิจารณญาณของแต่ละคนนะครับวันนี้ไว้เท่านี้แหละ ขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ